ออกแบบได้ว่าเราต้องการทำงานวันละเท่าไหร่ต่อปี และเราก็ออกแบบได้ว่าเราอยากจะทำเกษตรกี่ปีจึงจะเกษียณ ถ้าเกษียณแล้วเราจะอยู่ยังไง เราจะเลี้ยงตัวเองได้ยังไง จากแปลงเกษตรที่เรามีอยู่ การออกแบบตรงนี้มันทำให้เรามองเห็นอนาคตได้ว่าเราจะมีเงินเท่าไหร่ และเกษียณแล้วเราจะเลี้ยงชีพได้อย่างไร และถ้าหากว่าระบบเงินพังทลายลง หรือเงินเฟ้อมากๆ เนี่ย เราจะไม่เดือดร้อนได้ยังไง มันคือความมั่นคงนะครับ การออกแบบที่ทำให้เกิดความมั่นคงที่แท้จริง มันเป็นสิ่งที่ทำได้ ดังนั้นการออกแบบจึงเป็นหัวใจสำคัญของเกษตรกร เราไม่ควรทำอย่างที่คนเก่าคนแก่ทำ เพราะทำแล้วมันไปไม่รอด การออกแบบจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ วันนี้เราก็จะเลยคุยเรื่องการออกแบบให้ฟังว่าจะเริ่มต้นยังไง